ข่าวดีสำหรับคนไทยนะคะ เพราะว่ามติครม.ค่ะ ได้มีความเห็นชอบมาตรการรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายค่ะ ดีเดย์ราคาเดียวเริ่ม 1 ตุลาคมนี้นะคะ ครอบคลุมทุกสายทั้งกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ มั่นใจนะคะ ประชาชนได้ประโยชน์สูงสุด ช่วยลดค่าครองชีพอีกด้วยค่ะ นายจิรายุห่วงทรัพย์นะคะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ได้เปิดเผยนะคะว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ มีมติเห็นชอบมาตรการอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าทุกสายในราคาไม่เกิน 20 บาทตลอดสายค่ะ ตามนโยบายของรัฐบาลที่กระทรวงคมนาคมค่ะเสนอ ที่เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการลดราคาค่าครองชีพในทุกมิติค่ะ ให้กับประชาชนนะคะ เช่น การปรับราคาค่าครองชีพ ค่าสาธารณูปโภคค่ะ แล้วก็ค่าพลังงานต่างๆ อีกด้วยค่ะสำหรับนโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายนะคะ จัดอยู่ในนโยบายเร่งด่วนค่ะที่รัฐบาลเนี่ยให้คำมั่นไว้กับประชาชนนะคะ ที่จะเร่งดำเนินการค่ะ ซึ่งมั่นใจนะคะว่าปริมาณผู้โดยสารค่ะจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ทั้งนี้นะคะ เนื่องด้วยผู้ให้บริการรถไฟฟ้าในปัจจุบันค่ะ มีรูปแบบสัญญาสัมปทาน แล้วก็สัญญาจ้างเดินรถ ที่มีข้อกำหนดหรือว่าเงื่อนไขทางธุรกิจแตกต่างกันค่ะ จึงได้นะคะกำหนดให้ประชาชนลงทะเบียนตามเงื่อนไขที่กำหนดบนแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะ เพื่อรองรับการใช้งานตามนโยบายค่ะ โดยเงื่อนไขการลงทะเบียนนะคะ ก็เพื่อยืนยันตัวบุคคลค่ะ ที่มีสัญชาติไทยเท่านั้น โดยระบุเลขที่บัตรประชาชน 13 หลักนะคะ แล้วก็สามารถใช้ผ่านบัตรเครดิต บัตรเดบิต แล้วก็บัตรโดยสารและ Rabbit Card ค่ะ ที่เคยลงทะเบียนไว้ ที่จะใช้งานกับระบบรถไฟฟ้าผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะ ซึ่งบัตรที่ได้รับการยืนยันการลงทะเบียนนะคะ จะได้สิทธิ์โดยอัตโนมัติค่ะ เมื่อใช้งานหลังจากเริ่มโครงการตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2568 จะครอบคลุมทั้งโครงข่ายรถไฟฟ้าทั้งบนดินแล้วก็ใต้ดินค่ะ ในกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลด้วยนะคะ ประกอบไปด้วยค่ะ รถไฟฟ้าสายสีเขียว สายสีทอง สายสีเหลือง สายสีชมพู สายสีน้ำเงิน สายสีม่วง สายสีแดง แล้วก็สาย Airport Rail Link ค่ะ ทั้งนี้นะคะ การใช้บริการรูปแบบบัตรและ Rabbit Card ค่ะ หรือว่าบัตรเติมเงินเนี่ยจะใช้ได้กับสายสีเขียว สีทอง สีเหลือง สีชมพู ขณะที่บัตรเครดิต Visa Mastercard นะคะ สามารถใช้กับ 6 สายก็คือสายสีแดง สีน้ำเงิน สีม่วง สีชมพู สีเหลือง แล้วก็ Airport Rail Link ค่ะ ไม่รวมสีทองแล้วก็สีเขียวนะคะ โดยในอนาคตค่ะจะมีการเปิดระบบสแกน QR Code ค่ะ ในมือถือแทนการใช้บัตร เพื่อเพิ่มนะคะความสะดวกให้กับประชาชนค่ะ โดยภายในช่วงเดือนสิงหาคม 2568 นะคะ จะเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าโดยสาร 20 บาท ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะ แล้วก็ภายใน 1 ตุลาคม 2568 จะเริ่มดำเนินมาตรการอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าค่ะ สูงสุด 20 บาทตลอดสาย ตามนโยบายรัฐบาล และภายหลังจากนั้นนะคะ จะมีกระบวนการปรับปรุงแก้ไขค่ะ เพื่อให้โครงสร้างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องอีกด้วยค่ะ